เมืองเสินชวน เมืองเจียงเจียอยู่ใกล้ๆ ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นสถานที่ลึกลับและเป็นไปไม่ได้ที่จะพบมันหากไม่มีคนนำทาง แต่ฉันมีเพื่อนที่สามารถช่วยได้ นี่ หลินอี้ฟาน ฉันมาแล้ว นายรู้จักเมืองเจียงเจียจริงๆหรอ โอเค แล้วเจอกันนะ เอาละ รอจนกว่าเวลานัดหมายจะมาถึง ห้องอาหาร
พี่ ทำไมต้องมาสถานที่ทุรกันดารแบบนี้เพื่อมาหาหมอ มันน่ารำคาญ
เธอก็รู้เกี่ยวกับอาการป่วยของปู่ หมอมากมายในยุโรปเหนือไม่สามารถรักษาได้ เราได้ยินมาว่าที่นี่มีหมอเทวดาก็เลยมา
หืม ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ที่นี่
คุณเฉินพูดถูก หมอในเมืองเจียงเจียมีชื่อเสียงและคุ้มค่าที่จะลอง
ก็ได้ก็ได้ พี่มีตัวเลือกในใจแล้ว
จุดหมายปลายทางของพวกเขาเหมือนกับของฉัน
ถ้าอยากมองผู้หญิงสวย ให้มองอย่างเปิดเผยไม่ใช่แอบมอง นายเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
ว้าว รูจมูกของคนสวยลึกมาก
น่าขยะแขยง นายกำลังมองไปที่ไหน
เธองดงามมากจนฉันเห็นแค่รูจมูกของเธอเท่านั้น
ช่างมัน ฉันจะไม่เถียงกับนาย ฉันเพิ่งได้ยินนายคุยกับใครสักคนทางโทรศัพท์ นายรู้จักเมืองเจียงเจียไหม นายพาเราไปที่นั่น แล้วฉันจะให้รางวัลนาย นายกำลังทำอะไร
ให้เงินมาก่อนแล้วถึงทำงาน
นาย
ตกลง ในกรณีนี้ ฉันขอโทษที่รบกวนนาย เราเพิ่งมาจากต่างประเทศและไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้ โปรดพาเราไปที่นั่นได้ไหม
เยี่ยมเลย มากับฉัน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ